พี่เดค่ะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะกับการถอนตัวการทำคดีแตงโมให้คุณแม่ค่ะ
ครับ ก็ก็มีสามเหตุผลนะอย่างที่เรียนนะในการถอนตัวก็คือข้อหนึ่งเนี่ย ก็เป็นเรื่องความคิดเห็นในทางคดีที่ไม่ตรงกัน
ค่ะ
นะคุณแม่ก็จะไปเชื่อสสเต้นะครับ นะคุณอัจฉริยะ
อืม
นะครับแล้วก็คณะของเขานะฮะเรื่องเป็นคดีฆาตกรรม
ค่ะ
นะเขาก็ถามคุณแม่ถามผมว่าสะดวกใจไหมในการที่จะทำคดีให้มันเป็นฆาตกรรม
อืม
นะผมไม่สะดวกใจนะครับ
อืม
เพราะว่าพยานหลักฐานเนี่ยที่พนักงานอัยการกำลังจะฟ้องในวันศุกร์เนี่ย
ค่ะ
นะมันไปได้แค่คดีประมาท
อืม
นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าอย่างนั้นผมขออนุญาตถอนตัว
อืม
นะครับนะคุณแม่ก็โอเคโดยให้ผมรับผิดชอบคดีเนี่ย คดีแตงโมเนี่ยถึงชั้นพนักงานอัยการ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่แต่ว่า
อืม
รับผิดชอบไปจนถึงวันที่พนักงานอัยการออกคำสั่งฟ้อง
อืม
นะครับพาตัวไปส่งศาลนี่เหตุผลแรก
ค่ะ
เหตุผลที่สองเนี่ย <coughs> ก็มาจากการแถลงข่าวเมื่อวานนี้
อืม
ที่ว่าเรื่องคุณแม่เนี่ย นะครับเอาโทรศัพท์แตงโมไปให้บังแจ็ค
อืม
และต่อมาก็มีภาพของแตงโมเนี่ยหลุดออกไปสาธารณะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คุณแม่ก็ยังบอกว่าโทรศัพท์อยู่กับผม
อืม
นะอันนี้ผมก็รับไม่ได้นะครับและผมก็แถลงข่าวไปแล้วเมื่อวานนี้
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกรณีที่สองผมมองว่า ไม่น่าจะเอาโทรศัพท์มือถือของแตงโมเนี่ยไปให้บังแจ็ค จะไปให้อัจฉริยะจะไปให้สสเต้หมอพรทิพย์อะไรก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
เพราะว่า บางแจ็คมันเป็นบุคคลที่ดูแล้วไม่สังคมไม่ค่อยให้ความน่าเชื่อถือ
อืม
นะครับแล้วก็มีภาพต่างๆออกมานะเป็นเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอันนี้ก็รับไม่ได้นะครับได้เรียนแล้วแล้วก็คุณแม่ก็ยังมาโทษมาอยู่กับผมอีก
อืม อืม
นะครับอันที่สามเนี่ยคุณแม่ก็ไม่พอใจทนายตั้ม
ค่ะ
นะให้ผมไปคุยกับทนายตั้มให้มาขอโทษ
อืม
ทนายตั้มก็ไม่มาขอโทษคุณแม่ก็บอกให้ผมมาฟ้องทนายตั้ม ผมก็บอกว่าเออผมเป็นเพื่อนกับทนายตั้ม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นผมก็คงจะไม่ฟ้องทนายตั้ม
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามเหตุผลก็คือทำให้เราต้อง ยุติบทบาท
อืม
นะครับคุณแม่ไม่ได้ปลดผมนะ
อืม
ทุกวันนี้ผมคุณแม่ก็ยังไม่ได้ปลด
ค่ะ
ก็ผมก็ยังต้องรับผิดชอบคดีไปจนถึงวันที่พนักงานอัยการส่งฟ้องศาล
เออฟัง
นะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ที่พี่เดชาได้ให้สัมภาษณ์ไป
ฟังเส้นอืม
อืม
เนี่ย
ครับ
คือมีประเด็นใดบ้างที่คุณแม่รู้สึกไม่พอใจครับ
เออก็ก็ไม่มีครับคุณแม่นั่งฟังอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับที่ผมไปแถลงข่าวแล้วก็ที่ออกรายการไทยรัฐนิวโชว์ครับว่าคุณแม่ก็ไม่ได้อะไรก็เป็นความจริงไง
ครับ ครับ
คุณแม่บอกเป็นความจริงก็พูดไปก็ถูกแล้วไม่ได้โกรธครับคุณแม่ไม่ได้โกรธอะไรผมเลย
อืม
นะครับเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อืม
มีอะไรก็ยังให้ช่วยเหมือนเดิมแล้วคุณแม่ยังบอกว่าถึงแม้จะมีทนายความใหม่แล้ว เออก็อยากจะให้ผมเข้าไปช่วยด้วย นะครับ
อืม
นะเพราะนั้นไม่ได้มีปัญหาอะไรคุณแม่เลย
แล้วตัวตัวพี่เดเองเราสะดวกเข้าไปช่วยในส่วนของทนายคนอื่นที่จะเข้ามาดูแลแทนไหมคะ
นะ ก็ก็แล้วแต่คุณแม่ไงคุณแม่ก็อยากให้ผมเข้าไปช่วยเพราะว่าผมเนี่ยติดตามคดีมาตลอดเนี่ย
อืม อืม
จะมีข้อมูลเยอะ
อืม
นะครับนะก็แล้วแต่ว่าถ้าเป็นประโยชน์กับคุณแม่ก็ยินดีแล้วแต่
ไม่ได้เป็นการแตกหักกันใช่ไหมคะ
อ๋อไม่มีรักกันเหมือนเดิมว่าจะชวนแกไปทานข้าวอยู่
อืม อ่าฮะ
นะครับนะ
กับมุมมองของพี่เดเองกับการที่ทิศทางที่คุณแม่อยากให้ไปเป็นทางคดีอาชญาอ่าฆาตกรรมเนี่ยพี่เดมองว่ายังไงทำไมถึงเราตัดสินใจว่ายังไงก็ไม่เห็นด้วยหัวเด็ดตีนขาดไงไม่เอาประเด็นนี้
ครับ คือคือผมมองว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึง
อืม
นะแต่ว่าคุณอัจฉริยะคุณเต้อะไรพวกเนี้ย เขาก็ไป งมนู่นงมนี่หาหลักฐานเลยเขาอาจจะมีหลักฐานดี
อืม
บางแก๊ก นะกับ บางแก๊กกับสสเต้อาจจะมีหลักฐานดี
อืม
ที่สามารถพิสูจน์ฆาตกรรมได้ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ไงถ้าดำเนินคดีฆาตกรรมได้ก็เป็นประโยชน์กับลูกความอันนี้เราไม่ขัดอยู่แล้วยินดีครับ
อืม อืม
ครับ
ตัวเราเองทำคดีมาพักใหญ่แล้วพอคดีมันต้องไปอยู่ในมือคนอื่นนี่เรามีความเป็นห่วงอะไรไหมคะพี่เดชา
ก็ก็เป็นห่วงคุณแม่นะครับว่ามันจะไปได้ถึงฝั่งหรือเปล่านะครับก็ภาวนาว่าให้ชนะคดีครับ
อืม
ทนายคะที่ทนายบอกว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ย
อืม ครับ
หมายถึงว่าข้อมูลในโทรศัพท์มือถืออะค่ะของคุณแตงโมอะตรงเนี้ยคือเราได้มีการดูแล้วจากตำรวจที่ไทยถูกไหมคะ
เอออย่าไปบอกว่าผมดูแล้วเลยเอาเป็นว่าผมคุยกับพนักงานสอบสวนคุยกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ยพยานหลักฐานที่ว่ามันมีการฆ่ากันบนเรือเนี่ยมันไม่มี เอามีดมากรีดขาข้างขวาเนี่ยมันก็ไม่มีแต่ว่าคุณแม่นะก็ยังเชื่อบางแจ๊ก
อืม อืม อืม
เชื่อสสเต้เชื่ออัจฉริยะ เชื่อหมอพรทิพย์
อืม
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่ลูกความก็มีสิทธิ์ในการที่จะไปต่อผมก็สนับสนุนนะเพราะว่าเราเป็นทนายความเราเป็นแค่ตัวแทนต้องทำตามคำสั่งของลูกความนะครับผมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้โดนปลดอะไรนะ
อืม อืม อืม
นะครับอืม
มีน้อยใจไหมคะพี่เดชา
อ๋อไม่นะไม่ไม่เข้าใจแล้วเห็นใจเป็นห่วงคุณแม่
อืม
ตอนนี้วันๆเนี่ยจะมีคนเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะเป็นห่วง
เออ
นะครับก็ฝากคุณดายศนะครับไปดูแลคุณแม่ด้วยเพราะวันๆเนี่ยคนเข้าไปเกี่ยวข้องคุณแม่เยอะ
อืม อืม
นะโดยเฉพาะบางแจ๊กเนี่ยผมเป็นห่วงมาก
อืม
อ่าไม่รู้พูดท่าไหนจนได้โทรศัพท์ไปเนี่ย
อืม
น่ากลัวข้อมูลในนั้นนะมันมีอะไรที่มันเอ่อกระทบบุคคลภายนอกเยอะนะ
อืม
และผมเชื่อวันข้างหน้าเนี่ยเขาต้องปล่อยภาพลับออกมาอีก
อืม
ซึ่งจะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเสียหาย
อืม
และผมห่วงว่ามันอาจจะมีการเรียกเงินเรียกทองแบล็กเมย์อะไรกันหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่ตำรวจในประเทศไทยก็เป็นห่วงนะ
อืม
มันมีภาพบุคคลสำคัญไง
อืม
เพราะภาพมันตั้งล้านสองแสนนะ
อืม
เยอะมากนะ
ค่ะ
ในอดีตเนี่ยเป็นภาพส่วนตัวของแตงโมอันนี้เป็นสิ่งที่ร้ายแรงมาก
อืม
นะไม่น่าส่งมอบให้ให้บางแจ๊กอันนี้เป็นเรื่องที่ร้ายแรงในความเห็นผมนะ
ในทางกฎหมายพี่เดชาสำหรับคุณแม่เองที่ส่งมือถือให้บางแจ็คเนี่ย คุณแม่จะโดนดำเนินคดีหรือว่าดำเนินอะไรทางกฎหมายไหมคะ
เออมันขึ้นอยู่กับการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นผู้ใช้เป็นผู้สนับสนุนเป็นผู้อนุญาตอะไรหรือเปล่าถ้าไปเกี่ยวข้องนะฮะตามที่บางแจ๊กพูดเนี่ยบอกว่าคุณแม่อนุญาตหมดเนี่ยอ่าคุณแม่ก็ต้องไปชี้แจงต่อผู้บัญชาการไซเบอร์นะ
อืม
นะท่านผู้บัญชาการแจ้งนะครับว่าคุณแม่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการอนุญาต
อืม
นะเอ่อหรือใช้หรือสนับสนุนหรือร่วมกระทำความผิด
อืม
อันนี้เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนผมหมดหน้าที่แล้วเพราะว่าวันนี้จริงๆผมนัดไปแล้วให้พบผู้บัญชาการ
อืม ค่ะ
ผมคุยตั้งแต่เมื่อคืนคุยกับผู้บัญชาการ
อืม
เพื่อจะได้จบๆแต่คุณแม่ไม่ไปนะครับ
เออ
อันนี้คือหมายถึงว่าได้คุยกับคุณแม่ใช่ไหมคะตอนนัดตอนบ่ายสามเมื่อคืนเนี้ยค่ะ
ก็คุยเมื่อคืนแล้วที่ไทยรัฐนะว่าว่าก็ต่อสายคุยกับท่านผู้บัญชาการ
อืม
คือคุณแม่เขาโอเคที่จะไป
อาจจะไปแต่พอตอนเช้าเนี่ยก็คงจะมีสสเต้คงบอกไม่ต้องไป
อืม
นะครับก็ก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณแม่
ทำไมอยู่ดีๆคุณแม่ไปเชื่อคุณอัดแล้วก็สสเต้ได้ยังไง
ก็ก็เราเราไม่ทราบ
อืม
นะอาจจะมีแนวทางเรื่องฆาตกรรมตรงกัน
ครับ
เพราะคุณแม่พูดแต่เรื่องฆาตกรรมฆาตกรรมนะ
ครับ
ตอนที่ทนาย
นะครับ
ทนายเดชาครับวันนี้บังแจ็คเองได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนสำนักข่าวหนึ่งนะครับ
ขอถอนตัวออกจากการทำคดีนี้อะครับ
บอกว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับเอ่อคุณแม่แตงโมมาโดยตลอด แล้วก็รู้สึกอึดอัดใจกับการทำหน้าที่ของทนายเดชามาโดยตลอดเนี่ยรู้สึกไงบ้างกับประเด็นนี้ฮะ
เราไม่เป็นไรทำใจได้นะครับถ้าเกิดลูกความเราอึดอัดใจนี่เป็นเรื่องปกติ
อืม
ไม่แปลก
ครับตอนที่ทนายเดชาได้คุยกับแม่ว่าจะขอถอนตัวทำคดี
นะครับ
ได้คุยแล้วคุณแม่ว่ายังไงบ้างครับ
แล้วคุณคุณแม่ก็เอ่อก็แล้วแต่ผม นะครับเข้าใจผมไงเพราะว่าความคิดเห็นมันไม่ตรงกันเรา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 จบกันด้วยดีแล้วตอนนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่นะ
อืม
ไม่ไม่บางคนบอกโดนปลดโดนอะไรไม่จริงนะไม่มีไปเอา
เขาไม่ยื้อเลยเหรอคะเขาไม่ยื้อเลยเหรอคะ
ฮะ เอ่อก็มันเป็นเรื่องฆาตกรรมเราเราไม่ไปทางนั้นไง
ค่ะ
เออเรา
คุณแม่มีตำหนิทนายบ้างไหมฮะอย่างเช่นเวลาให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ
อ๋อไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีตำหนิครับ
ครับ
ไม่มีไม่มี
บางแจ็คให้สัมภาษณ์ครับว่าทนายเดชาก็รู้เรื่องของการปล่อยคลิปปล่อยภาพทนายมองว่ายังไง
นะ อ๋อไม่ทราบครับไม่ทราบไม่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับไปปล่อยที่ไหนยังไงผมไม่
ไม่รู้ตั้งแต่ส่งส่งโทรศัพท์มือถือให้เลย
อ๋อไม่ทราบเลยครับไม่ทราบครับคุณแม่
มาทราบพร้อมกับสื่อเลยใช่ไหมครับ
อืม
เออครับครับมาทราบหลังจากเป็นข่าวแล้ว
อืม
นะครับ
พี่เดเคย พี่เดเคยเตือนคุณแม่ไว้ก่อนไหมคะว่าหลังจากนี้ถ้าพยานหลักฐานก่อนเนี้ยที่เราดูแลคุณแม่มาเนี่ย ถ้าจะนำพยานหลักฐานใดๆที่เป็นข้อมูลสำคัญให้ปรึกษาเราก่อนเราไม่เคยแจ้งกับคุณแม่เลย
อ๋อเคยบอกครับบอกครับบอกแต่คุณแม่ส่วนใหญ่ก็จะทำเองเช่นมีจดหมายที่เป็นลายมือกระติกซึ่งตอนหลังตำรวจก็บอกเป็นลายมือปลอม
อืม อืม อืม
คุณแม่ก็ไปพบพนักงานสอบสวนเป็นพบเอง
อืม
นะท่านก็มีสิทธิ์ของท่านอ่ะ
อืม
ผมเคารพสิทธิ์ท่านไม่มีอะไรผมไม่ได้ทะเลาะอะไรกับท่าน
ครับ
ครับยัง
ทนายเดชาได้คุยกับแม่ไหมครับว่าปลายทางประเทศที่คุณแม่ส่งโทรศัพท์ไปนี่คือประเทศอะไรกันแน่ครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับผมให้เพื่อนผมเนี่ย ทำการตรวจสอบนะเพื่อนผมอยู่ที่ แอล เอ ตรวจสอบแล้ว นายบางแจ็ค น่าจะเป็นคนปากีสถานและน่าจะอยู่ที่อิลลินอยส์ชิคาโก
อืม ครับ
ครับ
นะครับนะดูจากหลายๆอย่างนะเพราะเพื่อนผมอยู่ที่อเมริกาอยู่นะครับให้ตรวจสอบแล้ว
อืม อืม โอกาสที่จะนำมือถือกลับมาหรือว่ายังไงอย่างเงี้ยพี่เดชามัน
ยาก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 ไม่มีทางเขาไม่คืนหรอกครับ
ถ้าเขาไม่คืนก็คือยังไงไม่ได้คืนแน่นอน
มันคือตอนนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาก็ดูดไปหมดแล้วอัพโหลดอะไรหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่มีเคยติดต่อกับแตงโมก็อันตรายเท่าที่ทราบว่ามีภาพที่อันตรายอยู่ประมาณสามสิบภาพ
อืม อืม
อืม
นะเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเป็นนักธุรกิจด้วย
ครับ
ผมห่วงอะไรครับห่วงอาจจะมีการแบล็กเมล์หรือไม่วันข้างหน้ามีภาพมีอะไรเงี้ยภาพลับ
อืม อืม
ครับ
อืม
นะอย่างสสวันเนี่ยก็ยังโดนเอาคลิปเอาอะไรมาปล่อยเสียง
อืม
อืม
นะเป็นห่วง เพราะฉะนั้นเป็นความผิดพลาดร้ายแรงอันนี้ครับอืม
อืม
อาจารย์คะพรุ่งนี้เอ่ออัยการเนี่ยจะสั่งฟ้องแล้ว
ครับ
อาจารย์อยากจะ อำลาคุณแม่อะไรไหมคะหลัง
ก็ก็ขอให้คุณแม่โชคดี นะครับแล้วก็นิ่งๆมีสมาธิสติวันๆเนี่ยเยอะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก
อืม
นะคุณแม่ต้องดูให้ดีคนเหล่านั้นหวังดีกับเราจริงไหม
ครับ
คดีความนี่อีกยาวไกล มันยังไม่ยุติหรอกแล้วก็เสร็จแล้วก็บางคนก็มาเสนอว่าอะไรจะได้เงินตั้งสองสามร้อยล้าน
อืม
บางคนโพสต์ไปห้าร้อยล้าน
อืม
ก็เราก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอันนี้ก็ขอให้คุณแม่โชคดี
อืม
ครับ
แต่ให้ระมัดระวัง นะอย่าไปเที่ยวหลงเชื่ออะไร คนอื่นมากนัก
ครับทนาย
อืม
นะ
เดชาให้ราคากับบังแจ็คขนาดไหนครับเตรียมที่จะเดินทางกลับสู่ประเทศไทย
เออชาติหน้าก็ไม่มาแล้วนะ
ครับ
นะเพราะว่าเขาเข้าประเทศไม่ได้ต้องเข้าปีหกเก้า
อืม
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 ผมคุยกับท่านผู้บัญชาการแจ้งแล้วนะครับปีหกเก้าโดนเป็นบุคคลต้องห้ามนะ
อืม
นะครับคดีเก่าอะไรก็เยอะแยะ
อืม
ที่กองปราบที่อะไรเยอะแยะมากมายไม่มีทางกลับแล้วก็เสร็จแล้วก็ไอ้โทรศัพท์มือถือเนี่ย เขาไม่มีทางคืนหรอก
อืม
เออร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมพี่เดย์อย่างไอ้ประเด็นเรื่องเงินอะไรเงี้ยเงินเยียวยาหรือเงินช่วยเหลือต่างๆเนี่ยมันเป็นประเด็นที่คุณแม่เขาเป็นเป้าในการแบบสู้คดีด้วยหรือเปล่าคะ
เออก็เป็นส่วนหนึ่งที่คุณแม่ก็มีมีสิทธิ์ในการได้รับค่าสินไหมทดแทนแต่มันจะได้ถึงสองร้อย ห้าร้อยล้านหรือไม่เนี่ยก็ต้องไปถามสสเต้นะ
อืม
เพราะเขาเป็นคนโพสต์อ่ะเขาก็ต้องหามาให้คุณแม่ให้ได้นะ
อืม อืม
คุณแม่ก็จำไว้นะที่โพสต์ว่าอยากจะให้คุณแม่แคปไว้เดี๋ยวเขาลบซะก่อน
อืม
นะครับ
อาจารย์คะอย่างสสเต้เนี่ยตอนนี้เข้ามารับทำคดีทีมกฎหมายเขามีคุณกฤษณะอยู่ด้วย ตรงนี้อาจารย์ลำบากใจ
อ๋อเออกฤษณะกับผมไม่ได้มีทะเลาะอะไรกันนะ วันก่อนในงานงานเผาร่างก็ทั้งเต้ทั้งกฤษณะก็เข้ามาอ่ากฤษณะก็มาขอโทษผมแล้วผมไม่ได้ติดใจดำเนินคดีอะไรกับกฤษณะ
อืม อืม
นะครับไม่มีนะไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลย
อืม
แต่เห็นล่าสุดทางทนายกฤษณะก็บอกว่าเขาไม่ขอร่วมบอกเขาเกรงใจพี่
นะครับ ไม่ไม่ขออะไร
เขาบอกไม่ขอร่วมกับคดีของพี่อัจฉริยะที่จะทำอะครับ
อืม
เหรอ
ครับแต่ก็บอกเขาเกรงใจพี่ครับ
เหรอ
เขาไว้นั้น
อ๋อเหรอขอบคุณขอบคุณนะนะครับนะอ๋อผมไม่ทราบเลย
ทีนี้พี่ พี่พี่เดชาทีนี้ไอ้ย้อนกลับมาเรื่องที่บอกสามสิบรูปจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่ อาจจะปีเคยติดต่อกับแตงโม
ครับ
ตรงเนี้ยเป็นนักธุรกิจเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการหรือเป็นอะไรครับ
เอาถ้าเท่าที่ทราบมามีคนรู้สึกจะเป็นเศรษฐีคนหนึ่งเป็นเออเป็นนักธุรกิจ ก็เป็นห่วงกลัวกลัวห่วงกลัวจะถูกแบล็กเมล์
อืม
นะครับเพราะมีภาพมีอะไรเพราะภาพมันเก่าไปตั้งล้านสองแสนภาพ
อืม
ภาพที่มันถ่ายคู่กันธรรมดาหรือว่ามันมีภาพอะไรที่มัน
นะ มันมันอาจจะเป็นภาพที่อะไรที่อาจจะสามารถแบล็กเมล์ได้นี่เป็นห่วงอันนี้เป็นเป็นเรื่องที่อันตรายมากแล้วก็แตงโมถึงเอ่อล่วงลับไปแล้วเนี่ยอาจจะมาถูกกระทำซ้ำหรือเปล่า
อืม อืม
อันนี้ก็ฝากให้คุณแม่พิจารณาด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่หลวงนะ
อืม อืม
นะเรื่อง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 โทรศัพท์เนี่ยที่ไปอยู่กับบางแจ๊กเนี่ยเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง
อืมพี่เดย์เข้ามาทำคดีนี้เป็นเดือนๆแล้วเราโดนด่ามาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่มันถือว่าเสียเลยไหมคะ
นะครับ ครับ ก็ก็ก็ทำให้เราก็มีความทุกข์ไงโดนด่าจะมีความสุขได้ไงโดนทัวร์ลงมาสองสามเดือนนะก็มีความทุกข์ก็ฝากนะขอโทษพวกที่เห็นต่าง
อืม
ก็ทัวร์ก็ลงมาสองสามเดือนแล้วไปจอดที่อื่นบ้างนะ นะไปจอดให้กับเต้บ้างหรืออะไรบ้างแหละนะ
อืม
นะครับเพราะว่าสองสามเดือนแล้ว
เรื่องเปลี่ยนทนายตอนนี้ทนายยังช็อกอยู่อีกไหมครับ
อะไรฮะ
เรื่องเปลี่ยนเรื่องแม่เปลี่ยนทนายครับผมส่วนตัวช็อกไหมฮะหรือว่ารู้มาก่อนอยู่แล้ว
อ๋อไม่ช็อกหรอกครับยินดีมากรู้สึกดีใจจริงๆวันนี้นัดทนายตั้มแล้วก็ทนายดังเจ็ดคนไปฉลองกันเนี่ยนะ
ฉลองเลยอะคะพี่
นะครับอาฉลองกันแต่ว่าพอดีมันผมติดงาน
อืม
ครับครับเรายินดีหมดเวรหมดกรรมฮะเราอยู่เราก็ทำคดีมาเนี่ยก็ถูกด่าทุกวัน
อืม อืม
นะโพสอะไรก็ไม่ได้โดนด่าแต่ตอนนี้เบาแล้ววันนี้ประกาศถอนตัวปุ๊บเนี่ยโอ้โหเบาเลย
อืม อืมพี่เดย์ทำไมทำไมเราถึงใช้คำว่าเป็นเวรเป็นกรรมเลยอะคะ
นะครับ ก็มันโดนด่าไงโดนด่าเสร็จแล้วก็ นะลูกความก็ยังมาบอกว่ามือถืออยู่กับเราอีกอะเวรกรรมไหมนะ
อืม
อืม
นะมือ
พี่เดจะดำเนินคดีแม่ไหมคะถือว่าใส่ร้ายเรา
โอ้โอ้ยไม่อย่าไปทำเลยปล่อยเถอะ
อาจารย์ครับในอนาคตถ้าเกิดคุณแม่อยากจะให้กลับมาเป็นทนายอีกจะยอมไหมครับ
อืม
ก็ก็ต้องดูก่อนคุณแม่จะให้ให้ผมทำอะไร
อืม
ต้องดูก่อน นะแต่ถ้าเกิดจะมาให้ผมทำก็ต้องสาบานกันก่อนจะพูดความจริง นะครับก็
ไม่ต้องลายลักษณ์อักษรนะคะแค่สาบานพอ
สาบานแล้วก็ไปกันที่โบสถ์คริสต์
อืม อืม
นะอืมต่อหน้าศาสตราจารย์ธงชัยเลยผมยังรักคุณแม่เหมือนเดิม
ค่ะ
มีโอกาสผมก็จะให้ลูกน้องไปรับมาแล้วก็ไปทานข้าวกันไม่มีผมไม่มีเรื่องอะไรคุณแม่ไม่ฟ้องคุณแม่หรอกถึงแม้จะกล่าวหาว่าผมอะไรเนี่ย มีโทรศัพท์มือถือที่กำลังเป็นปัญหาที่ไปอะไรต่างๆเนี่ยผมไม่โกรธไม่ดำเนินคดีอะไรใครหรอก
อืม อืม
เห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็นลูกความที่แปลกกว่าคนอื่นๆนะ
ก็ก็เป็นลูกความที่ก็ไม่เหมือนลูกความรายอื่นนะนะแกทำอะไรไม่บอกไง
อืม
เออทำอะไรไม่บอก
ตั้งแต่เป็นทนายมานี่เจอแบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเหรอคะพี่เดช
ก็ไม่เคยเจออย่างพระมารดาเลยนะครับอืมนะครับ
ค่ะ
ก็
ทนายยังรอคำขอโทษจากคุณแม่เรื่องโยนเอ่อโทรศัพท์ไหมคะ
อ๋อแกไม่ขอโทษผมหรอกผมรู้นิสัยก็ดีนะเออแกก็ไปให้สัมภาษณ์อะไรแกก็บอกว่าโทรศัพท์อยู่กับทนายเดชา นะทัวร์ก็มาลงผมตำรวจก็มาเพ่งเล็ง
อืม
ผมไม่ว่าอะไรก็นะแกก็ต้องเอาตัวรอดอ่ะ
อืม
ครับ
กับอะ
ไม่โกรธ
ครับ ตอนนี้สังคมตั้งคำ
แล้วที่แกโกรธทนายตั้มอะค่ะ
ฮะ
แกโกรธเรื่องอะไรเหรอคะที่จะให้พี่เดช
ก็ไปโพสต์แบบทำนองแบบแกบอกไปด่าแก
เป็นแม่แบบไหน
เออเป็นแม่แบบไหนอะไรเงี้ยนะเออแล้วก็เสร็จแล้วก็ให้ให้โทรให้ตั้มมาขอโทษผมโทรไปหาตั้มแล้วตั้มบอกไม่ขอโทษ
อืม อืม อืม
แม่ก็บอกให้ฟ้องมาเลยอืมนะผมก็บอกมันเป็นเพื่อนกันฟ้องได้ไงล่ะ
อืม อืม
นะเหตุผลก็มีสามข้อหนึ่งความเห็นไม่ตรงกัน
ค่ะ
สองเรื่องโทรศัพท์สามเรื่องให้ฟ้องทนายตั้ม
อืม อืม
ผมก็เลยดูว่าผมขออนุญาตถอนตัวแต่ทำงานที่ค้างอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นทนายอยู่
อืม ให้สิ้นสุด
ท่านเนี่ยจนสิ้นสุดในชั้นอัยการ
เออ
เออไม่ใช่โดนปลด
เออพี่เดพี่เดไม่กลัวว่าวันนี้เรามาออกโหนกระแสด้วยเรามาให้สัมภาษณ์สื่อด้วยก็มีประเด็นบางอย่างพาดพิงคุณแม่ไม่กลัวว่าคุณแม่จะโกรธเหรอคะ
เออ มันไม่ไม่โกรธคุณแม่ก็ฟังอยู่แกดูตลอดนะเดชาออกทีไรก็นั่งเฝ้าอยู่นั่น
อืม
นะครับแกรู้อยู่แกได้ยินอยู่
อืมอยาก
นะครับ
อยากฝากบอกอะไรถึงประชาชนที่ติดตามคดีนี้ทั้งประเทศไหมคะ
เอ่อก็บอกว่าให้เข้าใจผมที่ผ่านมาเนี่ยการทำคดีของผมเนี่ยเป็นไปตามพยานหลักฐาน นะในสำนวนตำรวจและสำนวนอัยการนะไม่ได้ทำงานไปตามกระแสส่วนเอ่อพี่น้องประชาชนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมมาด่าผมผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับแล้วก็ หยุดด่าผมจะผมเลิกแล้วไม่ไม่ยุ่งกับคดีแตงโมแล้วจบ
โอเคค่ะนับนับจากวินาทีนี้อะค่ะ
นะครับ
ที่ยังต้องติดต่อกับแม่เรื่องคดีให้จบให้สิ้นนะคะต้อง
ก็ ที่ชั้นอัยการ
มีอะไรบ้าง
ก็ก็ผมต้องไปตามเรื่องที่อัยการจนกว่าอัยการจะสั่งฟ้อง
อืม
อัยการจังหวัดนนท์ฮะก็ก็ก็ดูก่อนว่าจะไปไม่ไปแต่ว่าก็จะรับผิดชอบจนถึงอัยการ ส่งฟ้อง
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็คุณแม่ก็ไปหาคนมาทำ
อืม
ก็ขอให้คุณแม่โชคดี
อืม
อยากจะให้อยากให้ได้ทนายดีๆไม่ใช่ว่าแค่เป็นข่าวเสร็จแล้วก็หายทิ้งไป
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุณคุณแม่อย่าลืมนะคดีมันอีกไกลนะ จำเลยตั้งเท่าไหร่หกคนเขาสู้คดีต้องมีค่าใช้จ่ายมีอะไรต้องสู้อีกนานนะดูด้วยว่าคุณแม่ต้องคิดดูว่าคนพวกนี้ไปอยู่กับคุณแม่ หมดโปรโมชั่นแล้วยังอยู่ไหม
อืม
คุณแม่เคยบอกผมนะครับ เรื่องสร้างศาลแตงโมจำได้ไหม
อ่ะ
อ่าสร้างศาลแตงโมจำได้มีสสคนหนึ่งจะขอตั้งท่านบอกอย่าสร้างเลยเดี๋ยว หมดโปรโมชั่นก็ทิ้งแตงโมไว้อยู่ที่ท่าน้ำ
อืม
ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง นะตอนนี้ก็มีคนเข้ามารับผิดชอบอย่าลืมนะครับคดีมันอีกหลายปี
อืม
ห้าปีเจ็ดปีจะจบหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะนั้นก็ก็ฝากฝากคุณแม่ไว้ว่าเขาจะรักคุณแม่นานแค่ไหน นะหรือว่าตอนนี้มันมีกระแสอยู่เขารักคุณแม่คุณแม่ฟังผมไว้แค่นั้นนะขอให้เขารักคุณแม่จริง
อืม
ไม่ใช่แค่เอ่อต้องการพื้นที่สื่ออันนี้คือฝากไว้ขอให้คุณแม่โชคดีได้คนดีๆ
อืม อืม
นะครับ
ตอนนี้โซเชียลก็เป็นห่วงทนายเดชาครับว่ายังเป็นทนายจุกรูอยู่อีกหรือเปล่าครับหลังจาก
อ๋อจุกรูเหมือนเดิมครับนะครับจุกรู จุกรูจุกรู
พี่เดชาครับมันก็มีกระแสข่าวออกมาเหมือนกันว่าเหตุผลที่ทนายเดชาถอนตัวในวันนี้เนี่ยเพราะว่าทนายเดชารับเงินจำนวนสามล้านไปแล้วจริงหรือเปล่า
ครับ ครับ อ๋อไม่จริงนะครับนะนะในบัญชีดูได้เลยมีไม่มีนะผมก็มีเงินมากกว่าสามล้านอยู่แล้ว
อืม
นะครับนะถ้ามีหลักฐานอะไรก็เอามาเลยแสดงเลยหรือไม่ก็ไปแจ้งความร้องสภาทนายได้เลยมันมีช่องทางในการค้นหาความจริงอยู่แล้ว
อืม
การการใส่ร้ายคนอื่นมันง่ายนะแค่แหกปากก็จบแล้ว
อืม
พี่ทนายถามนิดนึงพรุ่งนี้จะมีการเปิดตัวทีมที่ปรึกษาคุณแม่
ครับ
ชุดใหม่
ครับ
จะมีผลกับการเป็นทนายของของพี่ทนายอยู่ไหมคะ
อ๋อไม่มีผลครับคุณแม่ยังให้ผมรับผิดชอบจนถึงอัยการมีคำสั่งออกคำสั่งไปพาไปถึงศาลน่ะ นะครับยังไม่ได้โดนปลดอะไรนะเพราะฉะนั้นก็ก็อยากจะให้ทนายชุดใหม่ให้พูดความจริง นะครับผมไม่ไม่ไม่รังเกียจใครจะมาทำแทนเป็นสิทธิ์ของลูกความแต่อย่าลืมนะขอให้รักคุณแม่นานๆนะ
อืม
ไม่ใช่หมดโปรโมชั่นแล้วก็ทิ้งคุณแม่คุณแม่ฟังผมไว้นะถ้าฟังอยู่ระวังหมดโปรแล้วทิ้งคุณแม่
อืม อืม
ถ้าเกิดสื่อก็ไม่ตามไปไหนมาไหนก็ไปขึ้นศาลคนเดียวสื่อไม่ตามเนี่ยตอนนั้นนะคุณแม่หันหลังมาไม่มีใครเนี่ยก็โทรหาทนายเดชาได้
อืม
แล้วตอนนี้ใช้คำว่ากราบลาพระมารดาได้หรือยัง
ได้ครับนะครับเอาเอาลาเลยไหมอ่าพนมมือเลย
ลาได้เลยค่ะ
นะครับ
เอาหลบหน่อยหลบ
เอาไม้ลงต่ำหน่อยเอาไม้ลงต่ำหน่อย
อ่าทำไมต้องจำนะ นะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาพระมารดานะครับนะสิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้คุณแม่ รู้สึกไม่สบายใจนะทนายเดชาก็ขอกราบพระมารดา ขอให้พระมารดาได้ที่ปรึกษาใหม่ที่เป็นคนที่รักพระมารดาแบบนานๆนะระวังนะครับคุณแม่คุณแม่เป็นคนบอกกับผมเอง หมดโปรแล้วก็ทิ้งแตงโมไว้ที่ท่าน้ำ ตอนนักการเมืองคนหนึ่งนะครับจะสร้างศาลคุณแม่บอกไม่ต้องหมดโปรแล้วก็ทิ้ง แตงโมอยู่ท่าน้ำเพราะนั้นวันนี้ มีนักการเมืองมีสสมีใครแต่ใครมาช่วยคุณแม่บอกมีทีมงานทนายเยอะแยะมากมายคุณแม่ระวังนะครับหมดโปร ผู้สื่อข่าวไม่สนใจแล้วเนี่ยเขาจะอยู่กับคุณแม่ไหม คุณแม่ต้องให้เขาทำบันทึกข้อตกลงนะครับว่าไม่ถ้าไม่มีข่าวไม่มีผู้สื่อข่าวตามเนี่ย เขาจะว่าความคุณแม่ต้องใช้เวลาหลายปีก็ขอให้พระมารดา นะจงเจริญครับ จุกรู
ค่ะ
จุกรู หมดเวรหมดกรรมแล้วเว้ย